ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาดูความแตกต่างระหว่างเชื่อมเหล็กหนากับเหล็กบางแตกต่างกันยังไงมาดูครับ อันนี้คือเหล็กบางนะผมนี่นะนี่นะผมอันนี้ที่เรามาเชื่อมให้ดู อันนี้คือเหล็กหนาเลยนะผมนี่คือเหล็กรางน้ำหน้าสองนะครับผมนี่กับเหล็กฉากนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมเหล็กหนาก่อนนะผมว่าทำยังไงมาดูครับ อันนี้ก็ขั้นแรกนะผมสำหรับเหล็กหนากับเหล็กหนานะผมนี่เห็นไหมเราก็ทำการเชื่อมแบบนี้นะผมหัวเชื่อมจะอยู่แบบนี้ นี่แต้มที่ข้างบนนะผมลากลง แล้วก็ค่อยๆลากป้อนลวดเชื่อมไปเรื่อยๆนะผม คืออันนี้เรา เป็นเหล็กที่ชิดกันนะผมเราไม่ต้องสายก็ได้นะครับผมคือเราค่อยๆป้อนลวดให้มันเสมอนะผมนี่นะครับเดี๋ยวมาดูที่เชื่อมครับเหล็กหนาผมก็ใช้ไฟแรงหน่อยครับผมวันนี้ผมใช้อยู่ที่ ร้อยแปดสิบนะครับผมคืออันนี้เป็นตู้เล็กนะผมก็จะเร่งไฟสูงหน่อย
ร้อยแปดสิบเก้า
ครับผม ครับผมก็เขาดู ลักษณะเราเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะ นี่นะผมเห็นป่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมอันนี้คือวิธีการเชื่อมเหล็กหนาคือ เราค่อยๆลากนะครับผมค่อยๆป้อนน้ำเหล็กลงไปนะครับผมส่วนสำหรับวิธีการเชื่อมเหล็กบางนะครับผมจะต่างจากเหล็กหนาแล้วก็ไฟจะต่างกันนะครับผม คือเราจะต้องลดไฟนะครับผม นี่ ลงมาเหลือสักประมาณ แปดสิบนะครับ นี่ครับแปดสิบ แล้ววิธีการเชื่อมเหล็กบางนะครับผมจะไม่ใช่ทำการลากนะผมเพราะถ้าลากปุ๊บทะลุนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะถ้าลากจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะวิธีการเชื่อมเหล็กบางจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมคือการแต้มยกแต้มยกนะครับผม มันจะ อยู่ดีนะครับผมถ้าเราทำการลากยาวเหมือนเหล็กหนาเนี่ย มันจะทำให้ชิ้นงานเราทะลุนะครับผมมาดูครับ นี่ครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมคือการแต้มยกแต้มยกนะ นี่ครับผม เห็นไหมครับแต่ถ้าเราลองทำการลากนะครับผมดูนะ นี่ครับผมมันจะเกิดเป็นแบบนี้นะผมนี่เห็นไหม นี่นะครับผมสำหรับการแต้มเหล็กบางนะครับผมคือถ้าเราลากยาวเนี่ย มันจะทะลุนะครับผม ก็เป็นเคล็ดลับหรือเทคนิคนะผมสำหรับผู้ที่จะหัดเชื่อมใหม่หรืออยากจะทำงาน DIY ในงานเชื่อมนะครับผมก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ